ข่าวด่วนครับทุกคน ส่งตรงถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วนะครับสำหรับมาลัย หนึ่งหมื่น บาทครับ ที่แฟนคลับลำปางนะครับได้โอนผ่านนะครับ แม่หน่อยครับทุกคนแล้วก็ประสานมาที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับ วันนี้น้องก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการท่องคาถาอุ๋งอิ๋งครั้งแรกนะครับทุกคนแล้วก็ถูกรางวัลใหญ่นะครับ ซึ่งอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็ได้มีการสัมภาษณ์นะครับ คุณพ่อไปแล้วนะครับทุกคนซึ่งคุณพ่อเนี่ยไม่ประสงค์ออกนามนะครับ ได้มีการติดต่อมาทางอุ้มอิ่มข่าวกระแสเลย มีการโทรมาโดยตรงเลยนะครับว่าอุ้มอิ่มนะครับพ่อเนี่ยโอ้โหท่องคาถาอุ๋งอิ๋งครั้งแรกเลยนะ ตอนแรกพ่อก็ไม่เคยท่องนะครับทุกคนแต่ทีเนี้ยพอท่องครั้งแรกแล้วปังแบบนี้ครับทุกคนเชื่อว่าคุณพ่อที่ลำปางนะครับ ต้องท่องเรื่อยๆ แน่นอนครับ โอ้โห ทุกคนไม่ใช่ธรรมดานะครับ ถูกรางวัลที่ สาม แล้วไม่ใช่แค่ใบเดียวด้วยนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อ เอฟ ซี ลำปางด้วย แล้วก็ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ แล้วก็ยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันครับ มาลัยพวงนี้เลยนะที่อิมได้มีการขึ้นรูปให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับได้ดูกันครับทุกคนสำหรับคาถาอุ๋งอิ๋งนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าทุกวันนี้นะครับ ก็ยังมีให้พวกเราเห็นเรื่อยๆนะครับทุกคนตามข่าวหรือว่าตามช่องทางต่างๆครับที่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยได้ส่งมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสดูนะครับ มีอีกหลากหลายเรื่องราวที่อุ้มอิ่มยังไม่ได้นำเสนอนะครับ ก็มีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยส่งมาให้อุ้มอิ่มดู แต่มีท่านหนึ่งครับที่ ขอบัญชีแม่หน่อยเนาะมาทางอุ้มอิ่มนะครับ แล้วอุ้มอิ่มก็ได้ประสานงานให้กับแม่หน่อยเรียบร้อยแล้วก็คือเกี่ยวกับชีวิตคนเลยครับทุกคนเป็นเรื่องราวของชีวิตคนเลย แล้วคุณแม่ท่านนี้ก็คือแบบอ่ะลองซิคาถาอุ๋งอิ๋งเป็นยังไงใช่ไหมครับ ก็เลยท่องคาถาน้องปรากฏว่า โอ้โห อันนี้อันนี้พูดออกสื่อไม่ได้ แต่ว่าต้องบอกเลยว่ามีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นจริงๆนะครับ คุณแม่ก็ได้มีการโอนมาลัยน้ำใจให้กับแม่หน่อยเป็นที่เรียบร้อยคุณแม่บอกว่าขอเอาไว้ไม่อยากให้เอาเรื่องนี้มาเล่าอะไรประมาณนี้ครับทุกคนแต่ว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่ามีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นจริง ๆ เหมือนคุณพ่อท่านนี้ครับที่เป็น เอฟ ซี ลำปางครับทุกคนคุณพ่อเนี่ยไม่เคยดูหมอลำมาก่อนนะครับ แล้วก็อยู่ลำปางด้วยเป็นคนลำปางนะครับ ไม่เคยดูหมอลำมาก่อน ติดตามอุ๋งอิ๋งตั้งแต่วันที่น้องมาออดิชั่นก็คือคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้แหละ เด้งขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็ติดติดตามข่าวอุ้มอิ่ม แล้วก็ดูหลาย ๆ ช่องทางนะครับ ทุกคนแล้วก็ทำให้คุณพ่อเนี่ย รู้จักคาถาอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งครับ ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแล้วก็ท่องแล้วไม่เสียหายนะครับ ท่องแล้วสบายใจก็ท่องไปเลยครับ ทุกคนเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะของแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ใครที่ประสบผลสำเร็จอุ้มอิ่มก็ดีใจด้วย แล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีคุณพ่อท่านหนึ่งขายบ้านได้นะครับ ถ้าใครได้ติดตาม Facebook ของพี่บ่าวโทนนะครับ พี่บ่าวโทนได้มีการโพสต์เอาไว้ว่าคาถาอุ๋งอิ๋งขายบ้านได้อีกแล้วครับ โอนมาลัยมาให้น้องนะครับ ห้าพัน บาทครับทุกคนสำหรับเมื่อวานนี้เนาะโอ้โห ยินดีด้วยจริงๆนะครับทุกคนซึ่งเราจะได้เห็นหลายครั้งที่มี เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยเอาโฉนดที่ดิน เอาโฉนดบ้านมาให้อุ๋งอิ๋งเซ็นให้นะครับเป็นสำเนาเนาะหลังจากนั้นเนี่ยก็ขายได้ นะครับภายในไม่กี่วันนะครับทุกคน ขายได้แล้วก็โอ้โหทำเอาแบบว่านะแฟนคลับฮือฮากัน แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยนะครับได้มีการนำเสนอไปตอนนั้นก็คือ คุณพ่อท่านหนึ่งนะครับ ไม่เห็นลูกนะครับทุกคนไม่เห็นลูกมาห้าเดือนนะครับหลังจากนั้นเนี่ย นะครับพอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งปุ๊บนะครับแล้วก็เห็นเลยภายในหนึ่งวันนะทุกคนตอนนั้นคือเป็นข่าวออกข่าวมติชนไปสำหรับคาถาอุ๋งอิ๋งนะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับและอีกหลากหลายช่องทางนะครับที่ได้มีการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปครับทุกคนก็เป็นความเชื่อแล้วก็เป็นอะไรที่อุ้มอิ้มมองว่านะครับทำแล้วสบายใจก็ทำไปเถอะใช่ไหมทุกคนเนาะเป็นเรื่องราวที่มหัศจรรย์เช่นเดียวกันนะครับอย่างอุ๋งอิ๋งเนี่ยอุ้มอิ้มก็เชื่อนะเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์กับเรื่องคาถาอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนเพราะว่าเราก็เจอมากับตัวเนาะแล้วก็เราเนี่ยเห็นหลากหลายนะครับเห็นหลากหลายช่องทางที่แฟนคลับเนี่ยส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสดูนะครับทุกคนแล้วก็บางคนเนี่ยก็คืออ่าชื่นชอบน้องแล้วก็มีน้องเป็นแรงบันดาลใจนะครับทุกคนอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับสำหรับทุกคนเนาะ มีหลากหลายเหตุการณ์นะครับส่วนนะทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อคืนนี้โอ้โหมาลัยล้นคอมากๆครับนี่ยังไม่ปิดฤดูกาลนะครับเมื่อคืนเนี่ยอุ๋งอิ๋งได้รับมาลัยเยอะมากบวกกับด้วยหยุดด้วยเนาะทุกคนหยุดสองวันใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็แม่หน่อยเนี่ยอ่าไม่ได้ไปเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ไป กับลูกด้วยหนึ่งคืนนะครับแล้วก็วันนั้นเนี่ยฝนตกด้วยก็เลยทำให้มาลัยเนี่ยมารวมกันวันนี้เยอะมากๆนะครับทุกคนก็ยินดีกับน้องด้วยแล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับพ่อโจก็ได้ไปแสดงความรู้สึกนะครับกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนก็น้องได้รับมาลัยเยอะจริงๆเมื่อคืนนี้นะครับถ้าพูดเอ่ยชื่อไปเดี๋ยวคงไม่หมดนะสำหรับรายชื่อมาลัยแต่วันนี้อิมก็เอาเรื่องราวของคุณพ่อนะครับลำปางเนาะมาฝากทุกคนก็แล้วกันนะครับว่าตอนนี้ถึงมือน้องเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่รอมาสองวันคุณพ่อบอกไม่เป็นไรลูกอุ้มอิ่มไม่เป็นไรเพราะว่าฝนตกเนาะอย่างที่บอกว่าห้ามไม่ได้นะครับสำหรับในเรื่องของมาลัยอะไรต่างๆนะครับทุกคน นะแล้วก็วันนี้นะครับอุ้มอิ่มเนี่ยมีจัดรายการนะครับก็ฝากพ่อๆแม่ๆเนาะเข้ามาให้กำลังใจอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับเวลาบ่ายโมงตรงครับทุกคนแล้วก็ส่วนเดือนหน้าก็จะปรับผังแล้วอุ้มอิ่มก็จะได้จัดเร็วขึ้นนะครับเป็นสิบโมงพ่อๆแม่ๆที่ตื่นเช้าก็จะได้มาชมอุ้มอิ่มที่คนลุกทุ่งไลฟ์นะครับก็ฝากทุกคนด้วยติดตามอุ้มอิ่มทุกๆแพลตฟอร์มแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่เข้ามานะครับ ให้กำลังใจอุ้มอิ่มในทุกๆช่องทางนะครับเนาะขอบคุณทุกคนจริงๆแล้วก็ยินดีด้วยกับความสำเร็จของน้องอุ๋งอิ๋งครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ล้อยังไม่หมุนเลยนะครับก็ได้รับมาลัยน้ำใจจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับแล้วโอ้โหเป็นแบบนะครับพี่บ่าวโทนเอาไปให้น้องเมื่อวานนี้ก็ยินดีด้วยจริงๆครับแล้วก็ Happy Birthday สำหรับพ่อวุฒิด้วยกันแล้วกันนะครับพ่อฮักน้องแห่งบ้านโฮมฮักอุ๋งอิ๋งนะครับก็ Happy Birthday พ่อด้วยเมื่อวานนี้มิ้นก็ได้มีการอวยพรวันวันคล้ายวันเกิดพ่อไปแล้วนะครับพ่อวุฒิน่ารักมากครับทุกคน นะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ขอให้เป็นวันดีๆของทุกคนนะครับ เป็นวันอาทิตย์วันหยุดนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาดูอุ้มอิ้มด้วยนะวันนี้นะครับ คนลุกทุ่งไลฟ์นะครับ เข้ามาขอเพลงนะครับ เข้ามาฟังข่าวสารในแวดวงการหมอลำได้เลยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าโอ้โหข่าวสารเยอะมาก นะครับ ทุกคนแล้วก็โอ้ต้องบอกว่าในเรื่องของน้องนุ่นดำดงกับอุ๋งอิงเนาะทุกคนตอนนี้เนี่ยบอสโจยังไม่มีกำหนดนะครับ หลายคนก็ถามอุ้มอิ้มเข้ามาในเรื่องของการ ไลฟ์กลุ่มปิดนะครับ เดี๋ยว มาวันไหนอีก เดี๋ยวอุ้มอิ้มก็จะมาแจ้งข่าวสารให้กับทุกคนได้ทราบโดยทั่วกันนะครับ ทุกคนสำหรับน้องนุ่นกับอุ๋งอิงเนาะซึ่งทางด้อมของน้องนุ่นเนี่ยเขาก็มีการ นอยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาก็รอดูนะครับอุ๋งอิงกับนุ่นเนาะในวันในวันนั้นนะครับ อุ้มอิ้มก็อยู่ในด้อมน้องนุ่นอยู่นะครับเขาก็นอยแล้วก็รอวันที่จะได้มาเจอกันอีกครั้ง แล้วก็มามาแสดงกันอีกครั้งนะครับ ทุกคนก็ รอดูรอชมรอเชียร์นะครับสำหรับคู่นี้ก็ถือว่าปังมากๆเป็นแม่เหล็กของวงการลิเกกับลูกกับหมอลำเนาะอย่างน้องอุ๋งอิงเนี่ยก็เป็นโอ้โหดึงดูดคนดูหมอลำได้เยอะมาก แล้วก็น้องนุ่นก็ลิเก แล้วก็เมื่อวานเนี้ยเห็นว่าจะบอกว่าคนเนี่ยเข้ากลุ่มปิดแบบกำลังทยอยทยอยเข้าเลยนะครับหลังจากนั้นก็คือเจอพายุที่จังหวัดศรีสะเกษครับทุกคนเนาะโหเสียดายด้วยแล้วเจ้าภาพคือแบบชอบอุ๋งอิงมากด้วยนะสำหรับจังหวัดศรีสะเกษวันนั้นนะครับเขาก็เผยความรู้สึกว่าไม่เคยดูหมอลำเหมือนกัน แล้วก็มาจ้างเนี่ยเพราะอุ๋งอิงเลยเพราะเจออุ๋งอิงมาออดิชั่นหน้าเวทีเลยลูกหลานชาวศรีสะเกษนะครับแล้วก็ติดตามน้องในทุกๆแพลตฟอร์มเหมือนกันสำหรับคุณพ่อเจ้าภาพนะครับน้องก็แอบเสียดายเหมือนกันนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากพ่อพ่อแม่แม่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็เอารูปมาลัยของคุณพ่อลำปางมาฝากทุกคนนะครับก็ได้แล้วเนาะ หนึ่งหมื่น บาทก็ดีใจกับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ